สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับมาติดตามกับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและสปป.ลาวแล้วนะครับจะทำให้ไทยตอนบนและลาวนั้นมีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอากาศเย็นถึงหนาวจึงยังมีได้ต่อในโซนภาคเหนือภาคอีสานและสปป.ลาวครับส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับแบบนี้ตามยอดดอยยอดภูก็ยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและก็มีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะครับใครไปเที่ยวดอยเที่ยวภูก็ต้องจัดเต็มเสื้อผ้าเพื่อไปรับมือกับอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดให้ดีด้วยนะครับส่วนภาคใต้ครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอยู่มีกำลังปานกลางภาคใต้ตอนล่างจึงยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้อยู่นะครับเน้นๆคนที่ยังเจอฝนได้มากกว่าเพื่อนก็คือคนที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสครับส่วนเรื่องของคลื่นลมทะเลนั้นมีกำลังปานกลางตามลมมรสุมครับอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรครับส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นในทะเลจะสูงได้มากกว่า2เมตรขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 ดังนี้ครับ เตือนคุณผู้ชมชาวไทยตอนบนซึ่งประกอบไปด้วยภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลและ FC ของผมครับชาวสปป.ลาวท่านต้องรักษาสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลงในช่วงนี้นะครับขณะที่ก็ต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงในระยะนี้ด้วยครับ เกษตรกรตามเทือกเขาและยอดดอยอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดในช่วงเวลานี้อาจทำให้เกิดน้ำค้างแข็งบางแห่งในบางพื้นที่ได้นะครับท่านจึงต้องระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตควรหาวัสดุสีเข้มมาคลุมดินเพื่อรักษาอุณหภูมิในดินและช่วยลดการระเหยของน้ำบริเวณผิวดินและรักษาความชื้นในดินครับส่วนใครที่เลี้ยงสัตว์ก็ต้องทำแผงกำบังลมหนาวและสร้างความอบอุ่นให้ไม่แพ้กับคนด้วยนะครับไม่งั้นสัตว์เลี้ยงของท่านนั้นจะอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายครับสำหรับเกษตรกรทางภาคใต้ครับใครที่เจอฝนตกหนักเล่นงานเยอะๆให้ระวังโรคพืชจากเชื้อราด้วยครับและที่ไหนระดับน้ำท่วมลดลงแล้วให้รีบฟื้นฟูสภาพสวนและแหล่งน้ำให้กลับมาใช้ได้เป็นปกติด้วยครับ อัปเดตอากาศข้ามช็อตกันอีกครั้งครับ 23-25 ธันวาคม อีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางจะมีเมฆเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนเล็กน้อยได้นะครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะมาจากทะเลจีนใต้ตอนล่างแล้วเคลื่อนเข้ามาใกล้กับปลายแหลมยวนเลยทำให้ทางบ้านเรานั้นอาจจะมีฝนป่วนกวนใจได้บ้างครับขณะที่ภาคใต้ครับที่เน้นๆตอนล่างก็ยังมีฝนได้แบบเรื่อยๆไม่ได้หนักอะไรนะครับจากลมมรสุมที่พัดปกคลุมไม่ได้มีเรื่องของพายุมาให้ต้องกังวลอะไร ส่วนช่วงปีใหม่ครับอัปเดตล่าสุดก็ยังพบว่าจะมีอากาศแปรปรวนแบบฝนปนอากาศหนาวเย็นป่วนในช่วง 28 ธันวาคมถึง 2 มกราคมปีหน้าได้นะครับจาก 2 ประสานก็คือการมีมวลอากาศเย็นปกคลุมอยู่แล้วก็มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในภาคเหนือของไทยครับขณะที่ภาคใต้ช่วงปีใหม่นั้นก็จะมีฝนเพิ่มเป็นฝนที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของลมหนาวที่พัดแรงขึ้นไม่ได้เกิดจากพายุนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ